สวัสดีครับ สวัสดี เดี๋ยวเข้าเรื่องเลย คือมันมี รายการประกวดที่เคย ผมผมเคย วิเคราะห์เรื่องนี้ ผมเคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ ที่ว่าด้วยเรื่องของไอ้ตัว Sustainable ไอ้โครงการกลุ่ม สิบเจ็ด เป้าหมายนะครับ อันเนี้ยมันเป็นรายการที่บอกว่าประกวดกันยาวๆ แบบชนิดที่แบบข้ามปีเลย นะครับ จนจนมาถึงเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ย เขาก็ปล่อย สี่ ตัวสุดท้ายมา น่า น่าจะเป็น สี่ ตัวสุดท้ายนะครับ สี่ ตัวสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยอมรับทางเพศ โอกาสสังคมในฝัน แล้วก็ความร่วมมือระหว่างประเทศ เวลาผมหาข้อมูลเนี่ย ผมจะขยาย ผมจะเจาะลึกลงไป นะครับ เพื่อที่จะมองหาภาพอะไรบางอย่างที่มันแฝงอยู่ในตัวหนังสือ นะครับ ในความคิดของผมนะ ผมมองเหมือนว่ามันเป็นนโยบายที่เขียนขึ้นมาใหม่ นะครับ มีทั้งหมด เยอะมาก แต่เขามาเป็นพันธกิจใหญ่ๆประมาณ สิบเจ็ด กลุ่มเป้าหมาย นะครับ แล้วก็มันจะมีหัวข้อย่อยๆออกไปอีกเป็น เป็นร้อยอ่ะ นะครับ แต่บางทีผมมองว่าไอ้ภาพหรือคำสั่งต่างๆเหล่านี้มัน มันต่างกันไม่เยอะนะครับ อย่างการประกวดครั้งเนี้ย โอกาส เป็นของทุกคน โอกาสอะไรอะนะครับ เราก็ไม่รู้อะครับ ผมก็ไม่รู้โอกาสอะไร มันมีโอกาสทางการศึกษา โอกาสทางการเงิน โอกาสทางที่อยู่อาศัย อย่างเงี้ย เราก็ต้องเข้าไปค้นในเป้าหมายของเขานะครับ โอเค กลับมาตรงที่วิเคราะห์ คือที่ที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้เจ้า Sustainable เนี่ย มันน่าจะผ่านมาแล้วหลายๆครั้ง ลักษณะของภาพที่ผมทำเป็นส่วนใหญ่นะครับ ตัวผมเองเนี่ย พอไปค้นแรกๆเนี่ย ผมก็วิเคราะห์แบบนี้ละ ไปดูข้อมูลไปดูอะไร อุ๊ย ตายแล้วเยอะ ไม่งานตัวนี้มันมาจาก ยู เอ็น เว้ย <laughs> มันมาจากเป้าหมาย มันมาจากพันธกิจขององค์การสหประชาชาติ ซึ่งองค์การสหประชาชาติส่วนใหญ่ๆภาพที่ผมเห็น ซึ่งมันยังเป็นนโยบายเก่านะ มันเป็นนโยบายเก่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความยากจน เป็นเรื่องของ เด็กขาดสารอาหาร เรื่องของการจัดการระบบน้ำ นะครับ ซึ่งเขาปิด เป้าหมายไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาแล้วก็ทางรายงานอ้างว่า เขาบรรลุเป้าหมาย เขาบรรลุเป้าหมายถึงแม้มันจะมีพันธกิจอีกอีกหลายเป้าหมายที่ยังไม่ไม่สำเร็จ ซึ่งเป้าหมายเหล่านี้ก็จะจบไป แล้วไอ้เจ้า Sustainable เนี่ย เหมือนเหมือนเขาเซตระบบใหม่อ่ะ เหมือนเขาเซตนโยบายใหม่ แล้วเอาไอ้กลุ่ม สิบเจ็ด เป้าหมายขึ้นมาแทนตัวนี้ เพราะฉะนั้นภาพจำ นะครับ ภาพที่ผมไปจำมาจาก ยู เอ็น รวมถึงส่ง เอาภาพต่างๆเหล่านั้นที่ผมมีคิดว่ามันใกล้เคียงอ่ะ เด็กขาดสารอาหารไปยืนเกาะรั้วลวดหนาม หมู่บ้านยากจนที่ต้องอดมื้อกินมื้อ <laughs> มีความเป็นอยู่ที่ดูไม่ค่อยจะถูกสุขาลักษณะเท่าไหร่ ภาพต่างๆเหล่านั้นน่ะ <coughs> ผมส่งไปเยอะมากในการประกวด หลายๆหัวข้อที่มันผ่านมาของของของตัว Action Hero ตัวเนี้ยนะครับ ก็ปรากฏว่าเรียบร้อย ตีลังกาเกี้ยงนะครับ ดับสนิท ตายกูไม่กลับนะครับ ก็เริ่มมีการอย่างที่ว่านะครับ มันส่งได้สิบภาพเนาะ พอส่งได้สิบภาพผมก็เริ่มปนเปกันละ เอาแบบ safe safe ตัวเองสักสามใบห้าใบนะครับ safe safe ตัวเองหมายถึงอะไร หมายถึงภาพทั่วๆไปที่เราเห็นนะครับ เด็กมีห้องเรียนสะอาด มีการศึกษาที่ดี แต่งตัว มีเครื่องแบบ มียูนิฟอร์มที่ถูกต้องตามระเบียบนะครับ การมีชีวิตกินดีอยู่ดีอะไรต่างๆเหล่านี้ให้มันออกมาเป็นภาพในเชิงบวกนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งอย่างอย่างอย่างงานอะไรนะต้นไม้และสัตว์ป่าจะได้รับการคุ้มครองตลอดไป ก็อยู่ในพันธกิจของไอตัว Sustainable ตัวเนี้ยนะครับ กูส่งแม่ง dark ไปหมดเลย <laughs> กูว่างานนี้แบบผมคิดว่าช่างภาพหลายๆคนก็น่าจะมีแนวคิดคล้ายๆกันนะ อย่างเป็นต้นว่าต้นไม้เงี้ย ต้นไม้ผมส่งอะไรไป <laughs> ผมส่งแม่งเจ้าแม่ตะเคียนไปเลยเว้ยแม่งคนไปขอหวยแม่งถูกันชิบหายไปป่วงทำไมทำไมผมถึงส่งเหล่านั้นไป ภาพบางภาพเนี่ย บางทีนักวิชาการเขากำหนดนโยบายขึ้นมาเนาะซึ่งมันเป็นเหมือนกับจะเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นบางทีมันก็เหมือนนโยบายขายฝันน่ะซึ่งมันยังเป็นภาพที่ยังไม่เกิดขึ้น เขามาถามช่างภาพว่าจะทำยังไงเขาก็ทิ้งโจทย์มาให้เราโดยที่ไอ้โจทย์นั้นน่ะโอ้โหมันถูกสร้างออกมาเป็นภาพยากมากเลยต้นไม้และสัตว์ป่าจะได้รับการคุ้มครองตลอดไปโอเคเราในฐานะช่างภาพเราก็มีรีเฟกย้อนกลับไปนะครับการมองภาพออกมาสักภาพหนึ่งเนี่ยเพื่อให้เกิดแรงสะท้อนทางจิตใจเงี้ยคุณไปเห็นต้นไม้ตั้งๆตรงๆอยู่ต้นหนึ่งเอ๊ะมันมีความหมายอะไรนะครับมันบอกอะไรคุณมันจะทำให้คุณรู้สึกอนุรักษ์มันขึ้นมาทำให้ความรู้สึกคุณรักมันขึ้นมาหรือเปล่าในทางตรงกันข้ามต้นไม้ต้นนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์มีผ้าแดงผูกมีคนไปลุมล้อมนะครับผมคิดว่าภาพต่างๆเหล่านี้จะถูกเทเข้าไปจากช่างภาพที่ทำการบ้านผมคนหนึ่งที่ส่งภาพแบบนั้นเข้าไปนะครับขอหวยนะครับต้นตะเคียนที่มีรากโผล่นะครับพอเราดูเรารู้สึกว่าเอ้ยตอนเขามีชีวิตเนี่ยคนเรามันให้ความสำคัญกับเขามากขนาดไหนนะครับพอเขาตายไปหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเฮ้ยนี่ละต้นไม้แม่งจะอยู่รอดได้เว้ยมึงต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มึงต้องมีเทวดานะครับมึงต้องมีคนคุ้มครองมึงเราถึงจะเห็นคุณค่าของมันนะครับถ้ามันเป็นต้นไม้ต้นขึ้นมานิ่งๆอยู่ดี ไม่มี ปาฏิหาริย์ใดๆเกิดขึ้น โอกาสเสี่ยง ในการรอดชีวิต เป็นร้อยปี แม่งมีน้อยเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นในการนำเสนอในมุมมองในความหมายที่สองต่อต่อภาพภาพหนึ่งเพื่อเกิดแรงสะท้อน นะครับเพื่อเราหวังว่าจะดึงความรู้สึกของคณะกรรมการดึงความรู้สึกของคนที่มามองภาพเรา นะครับในรายการเนี่ย Sustainable เนี่ยค่อนข้างยาก นะครับค่อนข้างที่จะยากเพราะอะไรเพราะ ผมส่งภาพแนวเนี้ย เยอะครับเยอะ เยอะเป็น เป็นแบบหลักสิบภาพเพราะบางบางครั้งบางงานเนี่ยอย่างหัวข้อหนึ่งก็ให้ส่งสิบภาพนะบางทีผมก็ส่งเต็มแม็กเลยแปดภาพเก้าภาพสิบภาพเงี้ย อย่างงานไหนไม่มีก็ไม่ส่งเลยตัดปัญหาไปนะครับเพราะเราไม่มีภาพแต่พอภาพที่ออกมาเนี่ย มัน จะเป็นเชิงบวกสีสันสดใสอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นสี่ข้อที่เหลือ นะครับสี่ข้อที่เหลือเนี่ย ผมก็ใช้หลักการเดิมคือเวลาเข้าไปค้นในวิเคราะห์โอ้โหแม่ง ยู เอ็น มีประเทศเพื่อนสมาชิกนะเวลาที่ผมดูเนี่ย ไอ้ร้อย เก้าสิบสามประเทศ แล้วไอ้เจ้าพันธกิจไอ้ Sustainable อะไรเนี่ย มันเป็นนโยบายนะครับซึ่ง เท่าที่ฟังหรือเท่าที่ไปค้นมานะครับ มันเป็นเพียง ที่เป็นนโยบายซึ่งส่งต่อมา บางประเทศก็ยอมรับนะครับบางประเทศค่ะไม่ยอมรับ บางทีมันจะมีในลักษณะเหมือนกับแบบว่า บางเป้าหมายเนี่ยอย่างกลุ่มเป้าหมายบางอย่างเนี่ย มัน มันหาตัวชี้วัดยากว่ามันเป็นผลสำเร็จหรือเปล่า มันอยู่ในสี่ใบที่เหลือก็คือเรื่องของการยอมรับ นะครับในเรื่องความแตกต่างทางเพศ เราจะเอาอะไรเป็นตัวชี้วัดล่ะ นะครับผู้หญิงได้งานที่ดี มีเงินเดือนเท่ากับผู้ชายไม่ต้องเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยนะครับ บางประเทศเขาก็เลือกปฏิบัติ คุณให้มาสิบเจ็ดเป้าหมายเฮ้ย เราก็ไปติ๊กเอา <laughs> ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาบังคับว่าเวลา ยู เอ็น มันทิ้งนโยบายตึงมาสิบเจ็ดเป้าหมายเนี่ยไอ้ประเทศที่เป็นสมาชิกทั้งหมดร้อย เก้า ร้อยเก้าสิบกว่าเนี่ยต้องทำตามให้ได้จะสำเร็จไม่สำเร็จก็ทำตามเอ้ยจะสำเร็จไม่สำเร็จก็ตามแต่นะครับพอเวลาเขาทิ้งบางประเทศเขาก็ไม่ทำหมดสิบเจ็ดเป้าหมายนะครับเขาก็เลือกไป เขาก็เลือกไป นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ภาพที่นักวิชาการทิ้งนโยบายมานะครับเป็นหัวข้อการประกวดนะครับเพื่อให้ช่างภาพอย่างเราๆเนี่ยตีความ นะครับตีความแล้วก็ถอดออกมาเพราะในเป้าประสงค์เขาบอกไปแล้วว่า มันเป็นแนวคิด นะครับเหมือนเขาก็ถามเราอีกทางนึงอ่ะเฮ้ย ถ้า มีการยอมรับทางการทางทางเพศ เนี่ยมันจะเป็นภาพยังไง นะครับมันจะเป็นภาพยังไง สังคมเมืองน่าอยู่นี่มันจะเป็นยังไงนะครับเราจะมีอาหารการกินที่สมบูรณ์เนี่ยเราจะต้องมีภาพยังไงนะครับเพราะฉะนั้นภาพจำของเดิมที่มาจาก ยู เอ็น เด็กขาดสารอาหาร เด็กไม่มีที่เรียน เด็กเอธิโอเปียตัวดำๆที่ผมไปจำมาจาก ยู เอ็น ที่ผมเคย copy แล้วส่งงานไปเนี่ย ดับสนิท ดับสนิท ผมพยายามจะลืมภาพเหล่านั้นนะทั้งๆที่มันเป็นภาพที่ผมชอบมากพอไปดูไอ้นโยบายเขาบอกว่า อะไรล่ะอย่างมุดเรื่องของปัญหาจัดการน้ำเรื่องของความยากจนเนี่ย ไอ้ตรงพันธกิจของ ยู เอ็น ที่ก่อนหน้าจะมีไอ้ตัวเข้ามาแทรกเนี่ย คือเขาเขาบอกไปแล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยเขาสำเร็จไปแล้ว นะครับในเรื่องของการจัดการน้ำเรื่องของความยากจนเนี่ยเขาสำเร็จไปแล้วในระดับหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเขาคงจะไม่อยากเห็น ภาพเด็กไปยืนเกาะลวดหนามแล้วรอเบอร์เกอร์คิง รอพิซซ่าฮัท อยู่อย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นสี่หัวข้อที่เหลือ ผมจะพยายาม play safe นะครับผมจะพยายาม play safe เพื่อให้มีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้าง นะครับ play safe ยังไงนะครับ ก็กลับไปดู Sustainable พันธกิจที่ผ่านมานะครับพันธกิจที่ผ่านมาภาพจะติดบวก นะครับภาพจะเป็นเชิงบวก นะครับ ให้เรามองภาพหลอกห่างเหล่านั้นไว้นะครับถึงแม้บางอย่างเนี่ย มันจะสื่อสารออกมาเป็นภาพได้ลำบากมาก นะครับหัวข้อบางอย่างมันไปใกล้เคียงกับของเดิมเช่นแบบ อ่าไอ้สี่หัวข้อที่เหลือใช่ไหม อ่ามันจะมี อะไรนะ สังคมในฝันอ่าสังคมในฝันผมมองว่ามันจะไปคล้ายๆกับตัว ทุกคนจะได้ อะไรอะ รับความปลอดภัยโดยไม่ต้องร้องขอ อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยมันโจทย์มันใกล้เคียงกันเว้ยก้ำกึ่งกันเว้ย นะครับถึงแม้แต่ครั้งนี้ก็ตามโอกาสเป็นของทุกคนถ้าคุณไม่เข้าไปเจาะลึกไปในรายละเอียดของของเป้าหมายโครงการนะ โอกาสเป็นของทุกคนกับการยอมรับ ความแตกต่างทางเพศเนี่ย ผมก็มองว่ามัน ใกล้เคียงกันเลย นะครับถ้าคุณไม่เข้าไปดูว่าโอกาสเป็นของทุกคนเขาอยากได้ภาพแบบไหนนะครับความเท่าเทียมกันทางเพศ เขาจะมองภาพยังไงนะครับ นั่นแหละ ผมว่าโจทย์มันเหลื่อมๆรูปมันจะเหลื่อมๆกันนะครับมันจะไม่หนีกันอะประมาณเนี้ยมันจะไม่หนีกันเพราะฉะนั้นเวลานำเสนออย่าง <coughs> อย่างตัวดี อย่าง อย่างความแตกต่าง การยอมรับความแตกต่างทางเพศเนี่ย แว็บแรกที่เห็นโจทย์ ปิ้ง ผมนึกถึง เพศที่สามครับ มันเป็น มันเป็นคำสั่งหรือ หรือ หรือโจทย์นะครับ ที่ตีความได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการวิเคราะห์ หรือว่าถึงแม้ผมจะไปหาข้อมูล เยอะแยะแต่แปะเผือกใน ใน YouTube เองในตัว Google เองเนี่ยครับ มันจะมี มันเป็นภาพอ่ะ มันเป็น มันจะเป็นเหมือนแค่ไอคอนขึ้นมานะครับ ผมต้องไปนั่งฟังนักวิชาการเหล่านั้นเนี่ยเขาพูดแล้วก็ดึง ดึงจุดบางจุดออกมานะครับ อ่ะ เขาพูดเรื่องความยากจน บางคนพูดเรื่องการศึกษา ทั้งๆที่เป็นเป้าหมายเดียวกันนะครับ ทั้งๆสมมุติว่าเขาพูดเรื่อง อ่า ความเท่าเทียมกันทางเพศนะครับ สมมุติว่าเขาพูดเรื่องความเท่าเทียม <laughs> โทษที ความแตกต่างทางเพศ อ่า ความเท่าเทียมกัน ความเสมอภาพกัน ลดความเหลื่อมล้ำเนี่ย เขาก็จะ บางคนเขาจะพูดเรื่องเพศที่สาม บางคนก็จะพูดเรื่องปัญหาที่มันเกิดขึ้นในเด็กนะครับ บางคนก็จะพูดเรื่องการข่มขืนนะครับ กระทำต่อ <coughs> ฝ่ายหญิงนะครับ ความไม่ได้รับความเป็นธรรมต่อผู้หญิง อย่างเงี้ย บางคนก็พูดถึงเรื่องรายได้ มันเริ่มสับสนแล้วว่า เอ๊ะ เราจะสร้างภาพต่างๆเหล่านั้นออกมาได้ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> ใช้มุกเดิมนะครับ ผมจะใช้มุกเดิม Play Safe นะครับ นะครับ ผมอยากว่าให้ทุกคนลอง Play Safe ดู ลองเข้าไปหาดูในข้อมูล แล้วคุณลองดูว่าสมมุติว่าความแตกต่างทางเพศเนี่ย คุณอยากจะเล่าเรื่องอะไรนะครับ พยายามนำเสนอให้มันเป็นเชิงบวกนะครับ ผมเองก็จะทำแบบนั้นแหละนะครับ ผมเองก็จะทำความหมายให้มันออกมาในเชิงบวก เพื่อที่จะประคอง <laughs> รักษาสกอร์ไว้ต่อลมหายใจได้นะครับ โอเค ลองดูนะครับ ความหมายในเชิงบวก ถึงแม้เป้าหมายที่กำหนดไว้เนี่ย มันเป็นภาพลอยๆในอากาศ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทั้งๆที่ในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีหน่วยงานหรือองค์กรใดๆ มีเป้าหมายชัดเจนนะครับ เป็นต้นว่าสมมุติเขา เขา เขาประกาศมา สิบเจ็ด กลุ่มเป้าหมายเนี่ย มันยังไม่มีการเอานโยบายต่างๆเหล่านี้ออกไป เพราะว่าวาระของการประชุมเนี่ยมัน มัน มันติดของเรื่องสถานการณ์โรคระบาดอยู่เนาะ เขาก็เลยต้องเลื่อนการประชุมออกไป เพราะฉะนั้นตัวองค์กรหรือหน่วยงานอะไรต่างๆที่รับไปภารกิจหรือเป้าหมายตัวนี้มาเนี่ย เขาก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเขาจะทำหน้าที่อะไร อันนี้เท่าที่ผมไปดูมานะ เท่าที่ผมไปค้นๆมานะ ก็บางทีเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะทำยังไง เขาจะทำให้โอกาสเป็นของเรา เขาจะทำให้ความรุนแรงทางเพศลดลงนะครับ ช่างภาพเองก็งง งง ตัวผมเองนะ ท่านอื่นเขาอาจจะคิดออกนะครับ แต่ผมก็หวังว่าจะได้รับตังค์กันทั่วหน้า <laughs> สี่ข้อที่เหลือนี่ ก็พอได้ค่าน้ำค่าไฟ <laughs> หวังว่า <coughs> หวังว่าหลาย ๆ ท่านคงจะโชคดีนะครับแอนกลับมานะครับ ก็อีกห้าวันที่เหลือ ก็ขอให้ทุกท่าน <laughs> โชคดีนะครับ หวังว่าเราจะโชคดีกันทุกๆทุกคนนะครับ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณ สวัสดี